อ่ะ อี เอฟ ครับโหดโหด ยันมาสี่เก้าสี่ ทีครับกับท่อโหด แล้วก็ถอดหม้อพักออกนะทีมงานครับบอกนะเสียงดังสะใจแน่นอน อ่ะดันดีแล้ว โอ้นู่นเลย เอ้ย อ่ะติดเก็บดำเลยอ่ะ นะ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที สี่สิบเก้าแรงจากยันมาครับโอ้ท่อ โหดโหดเสียงแบบลั่นๆครับ ว่าถ้าไม่ได้ เข้ามาในซอยนี้นี่ไม่ได้นะคลิปมันๆนะครับเนี่ยเออแล้วครับสุดจัดครับผม เครื่องยนต์ดีเซลครับสี่สูบครับ Direct Injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำ โอ้ดูครับดันกองดิน ตัวนี้ สองจุดหนึ่ง ลิตรครับหรือว่า สองพันหนึ่งร้อย กว่าซีซีครับ นะเกียร์เป็น Constant ครับเดินหน้าเก้าถอยหลังเก้าครับโอ้ยทอโหดครับลั่นๆไม่ได้ยินเสียงผมเลยได้ยินแต่เสียงรถไถ สายโหดครับ นี่ ตัวนี้ด้านหลังโอ้ติดผานสามครับน่าจะแรงครับนะผานสามตัวนี้เอาไปไถแบบ ล่องลึกๆครับพวกปลูกอ้อยเนาะ หางหลังก็ สามารถยกน้ำหนักได้ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลครับโดยประมาณเนาะเนี่ย วงเลี้ยวแคบสุดตัวนี้ทำได้ครับอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรครับอ่ะเอาไปไถนานี่สุดๆน้ำหนักแล้วอยู่ที่เกือบหนึ่งตันครึ่งครับหรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวครับนี่ บ้าชอบจริงๆครับพอละลันครับ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ครับ สี่สิบเก้า แรงม้าจากยันมาครับสี่สูบครับผม นี่คือรายละเอียดข้อมูลคร่าวๆครับรีวิว การทำงานแล้วก็สเปคครับผม ว่าฟังเสียงดีกว่าเนาะ ลั่นๆ โอ้สายโหดครับ นู่นไปนู่นแล้ว อืม แรงไม่แรงครับดูเสียงสะท้อนฝาผนัง ผนังปูนครับฝาบ้านเลยไม่รอ ไม่มีการรอครับเนี่ยผมมาจับรถไถแทน <laughs> เออ เนี่ยโหดๆครับ ใส่ปานสามแล้วดูเหมือนมันบึกใหญ่นะครับ ยันมา รถไถ สัญชาติญี่ปุ่นครับผม โอ้ปืนสองปืนก็หมดแล้ว นี่ครับพามาดู อี เอฟ สี่ เก้า สี่ ที นี่ท่อเขาเจาะงี้ครับ ว้าโหดๆเลย นี่ท่อเดิมจะอยู่ตรงนี้นะ ท่อเลสครับ สวยๆ